เด็กน้อยมันได้ปลาหลายวะ
โอ้ ยังเออยัง
เขาคือสิปลาได้ตัวเดียว
ห่วยก็ได้แต่ตัวเดียวเนี่ยอีแม่ได้หายมาแต่พันกีบได้แต่ตัวเดียวเนี่ย
อืม อืม
โอ้เอ้ามึงเอามาติใส่นี่
หาของหลินมาหนึ่งไง
โอ้ยลากของเขาเลยล่ะ
ว่าได้ลากไหนอยู่แบบนี้แล้วร้อยหนึ่งเลย
โอ้ยไป
เย้
เว้ย
มึงได้ปลามาใส่นี่คือหลายแท้
หายจะได้ตัวเดียว
โอ้ มันตัวเดียวอยู่แต่มันบักใหญ่เลย
อืมตัว กันใหญ่เห็นแล้วเนาะได้มานี่ต้องไปก่อย
เอาจังซี่ซะ
เนี่ย
อายอยากได้ปลา
โอ้ยเสียวป้าเอาไปสั่ง
แต่ว่ามาถ้วยกันอายสิถ้วยกับเจ้า
โดย
แต่ว่าถ้าเจ้าตอบถ้วยบ่ถึงนี่อายสิเอาปลาเจ้า แต่ว่าคันเจ้าตอบถูก
เออเจะจะให้ยังข่อย
ข้อยสิเอาเงินให้เจ้าเอาบ่
โอ้ยเอ้านี่เนาะเอ้ามันเละเออเจะจะให้เขาเท่าได
ห้วยสิบพัน
โอ้ยสิบพันได้สิบตัวบ่ได้ดิตัวละพันกีบ
มันหลายกว่าแมวเลย
อืมเอาแม่
ให้พี่โปอีกสองอัน
ว้ายเหี้ย
อืมครับอืม
แถม เอาบ่
เอาเอาเอาถ้วยมาถ้วยที่สั่งข่อย
มา
โอ้
กูให้มึงถ้วยมากูให้มึงดีด
อ้าว
วู้มึงว่ากูตัวผู้ตัวแม่ มึงลองถ้วยมาเบิ่ง
ห่วยดีติดหัวเมื่อกี้นี่ก็ตบผู้หันแหล้วนั่นจะเป็นผู้ชายเนาะ
อืม
พิษตัวผู้จะได้คือมีไข่
โอ้
โอ้
มีใครดีด้วยนี่โอ้ยบ่แม่นตัวผูสับ
โอ้เสียเลยเด้นี่ใคร
เสียป่าแล้วสับ
โอ้
เฮ้ยเอาป้าแล้ว
โอ้
ว่าแน่
เอาเอาเอา
เอามา
จนออกคนแหละเมียจะพูดว่าว่าอยากเงินนี่
นี่ทีเดียวเราดีไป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 
โอ้สบายเลยกูป้าก็บ่ได้ซื้อ เด็กหน่อยจะแม่นมันงูงู
แม่แม่
บักเจิดบักหยัง
เออ
ใส่ป้าคอยไปซื้อหัน
เอ้ย
อืมอ่าไอ้ไอ้ไอ้ยัง
ไอ้ไอ้มักดำมาไปแล้ว เออ
เออ ตัวป่าบ่ค่อย
เลยจะเสียเบิ่งนี่แล้วมาตัวหมูหรือตัวแม่มันก็ตอบว่าตัวผู้นี่แล้วมามีใครเลยตัวแม่
อืมมันใส่หมูนี่ว่ากับลูกกูเบิ่งกูสิไปนเอาน้ำมันเบิ่ง
เออ
อืมโอ้ยถอดปลาแสบ ตัวน้ำเล็กหน่อยกำลังสิกิน
บักดำมึงตัวปลาลูกเป็นบ่นี่ นี่มันบอกป้าลูกกูนี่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 
กับป้าลูกเจ้าหั่นแหละข่อยมันถ้วยแล้วมันตอบบ่ถือข่อยก็เอาป้ามันมาหั่นแหละ
เบิ้งกูสิถ้วยมึงคือเบิ้งนี่มึงว่ากูตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้เต่าดำกับตัวแม่หั่นแหละเจ้าเป็นผู้หญิง
ผิดตัวแม่จะได้มันสิมีหนวดอามาป้าคุณจะเอาเมื่อของกู
ว่าสิกินคักๆแต่ว่าเอาเมื่อมาเจาะอืมเสียหัวได้เด้กู เสียหัวได้เลยกู
ยังบ่ทันจบอยู่ ทำไม
บ่ก็เล่นเลยติแหละคือบ่เอาไปมาใส่ไปลกกะ
อืมไปสิซื้อบักคืนนี่ซื้อบักฮะอืม
ลกจังได้นี่หน้าเขา <laughs> สปอร์ตแล้วขี่เขามาเขามาสิเก็บคามาหน้าแล้ว
เออสะโพกเขาบอกว่าเก็บธรรมดาเลยจะเป็นโลกะเขานี้เขาจะ
แกงยันเหยียบ
เออ
หูแล้วนี่
พยันเหยียบกะ
เออ นี่
แหงสิไปดกสับมันนี่
เนาะ
ดกกระดกมองตัวเขาดำแล้วอีกนะ <laughs> ดกกะบ่
ไปเหยียบกะทั้งๆที่ว่าเฮาสิกะหรือบ่เฮาก็ยังบ่กะเนาะ
บ่กล้าก็จังว่า
แต่เฮาไปโลกกะอย่าเฮาไปโลกกะ
บ่กะ จะกะบ่จะกะ
นี่แหละเฮ็ดคลิปมันก็บ่ได้ง่ายนะพี่น้อง
จะกะบ่
ฮะ
เฮ้อบ่จะกะบ่จะกะบ่เออว่า
ฮะ ฮะ
เฮ้อ
เสือหากับเสือเหิม
จินตนาการนะเด้อพี่น้อง
เสียงหยัง
คลิปบะคลิปบ่อยช่างบ่บ่มีการตัดต่อ ยาวหยวดเหยียดไปเลย
คันว่าทายอยู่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 เวียดแน่นี่แหละแล้วบ่ได้เด้
อ้าวเป็นเวียดไปแล้ว
ทายอยู่เวียดแน่นี่แหละแล้วไม่สองเขาเด้เจ้ามามามาหน้าเราหนีบ่ได้เด้มามาหน้าเรามาลบเก่าลบกาเราหนีเขาสีดำให้ดำหน้าหนีหนีหนีบ่ได้เด้อยู่อยู่เวียดนี่แล้วแล้วไม่เด้
อืม
กรุ๊ปตัวนี้มันบังแดดบังฝนได้อยู่บ่กรุ๊ปตัวนี้
เอออันนั้นเป็นเป็นกบรุ่นรุ่นรุ่นลิมิเต็ดได้นี่
พระ อำพราง อืม
นี่เอามาแต่อยู่เพื่อน
บ่ คือจอมผู้ตัวนั้นนะ
เอ๊ะก็ดีไซน์ออกมาแต่พูดตัวนั้นเด้
ไอ้อยากอยากคือกันเด้ๆเด้ๆคือกันเด้ๆเลยเดี๋ยวว่าสิเออคือกันเลยว่ามัน
เอออันนี้ก็ไม่ใส่น้ำตก
เออสร้างตกเลยลงมาลีแล้วไล่มาเขาปะเอ้ย
เออ เออ
ห้องบักลีนี่ยังบังแดดได้กู
นอนสิยังบังแดดดีกว่าได้ดิ
หมวก
ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนลองเปลี่ยน
คลิปบ่าคลิปบอกคือยังบอกกันเป็นคลิปบัดนี้
เอ้าถอดออกแล้วกูสร้างเป็นเบียร์ได้นี่
เอ้า
เอาสิซะเอาเรื่องโตเคยอันนี้
นี่ได้เรื่องเรื่องโจเรื่องเนี่ยนี่นี่เรื่องจะนั่งเว้าเนี่ยเป็นเรื่องไงนี่
จะใส่จะสามารถเบียร์ได้จะใส่นี่
ฮะ
ใส่เดี๋ยวเป็นเบียร์ได้นี่
บ่มีอยู่เรื่องหนึ่งอะ
อะไรเรื่อง
บ่ บ่ใจแหละหรือเป็นเบียดบ่
เออใส่เออแก้วใส่เดี๋ยวเป็นเบียร์ที่ไหนเป็นมันเป็นนั่งหมวกกันนี่
มามา มามามาไทยเป็นจริงจังมาไทยเรื่องนั้น เรื่องอีอีจังให้ดิ
เออเรามาเรามา
เป็นเบียร์ได้มัน
อีจังให้
เรามาทุกคนจินตนาการเอาเลย
สองคนเจ้าหั่นเป็นเด็กหน่อยไปหาปูหาปลาคอยเห็นเป็น
บอกเบียร์ที่ดีเป็นเหรียญเบียร์
คอยเป็นคนจังให้วะนี่
เออบ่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 มา
อืม
คอยตัวเอาปลาเจ้าตัวตัวผู้ตัวแม่นี่
จ้าจ้าจ้า
ຕົວປາ
เออ
ເອີ ປາກໍມີຢູ່ຮະ
เออ
เออเออ
เอออย่าอย่าอย่า
เออเขาพูดดีเออ
ແລ້ວ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດ
จะได้ต่ออย่า
ใส่หมวกแล้วเป็นเบียร์
วันนี้คอยตัวป้าคอยวันนี้คอยคอยเปิดอันนั้นทำจะเบิ่งเลย
โอ้
เพราะว่า
เปิดห้ามขอเบิ่งดิ
เพราะว่าเขาก็ให้เจ้าท่ายเบิ่งว่าตัวผู้ตัวเมถ้าเจ้าตอบบ่ถูกนี่เขาจะเอาป้าเจ้าคันเจ้าตอบถูกนี่ข่อยสิเอาเงินให้เจ้า
โอ้ โอ้แสดงว่าปานมีไข่บ่ป่ะ
บ่คือ
โอ้ยใส่หมวกดิเป็นเบ็ดเด้ใส่หมวกดิเอ้าเบิกดอกเบิก
ข้อยถามมึง ไม่บัก ได้ได้ได้ยาวเนาะ
ทุกคนบอกว่าทอง
คือคนบอกบ่สอง
อ้าวเขาก็ว่าบ่ถอเนาะก็จังเป็นเบียร์นะ
แม่นแม่น
บอกบอกทุกคนบอกบอกบอกนี่นะ
ใส่หมวกนี่เป็นเบียร์ใส่หมวกตัวนี้
อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
เข้าใจได้บ่
อืม
คือได้
มันนี่ก็ก็คืออันนี้จะเบิ่ง
อ่าคือหาให้เบิ่งอีก
ก็ถามว่าเออ
เดี๋ยวทำให้เบิ่ง
จากก็ว่า เด็กน้อย มึงว่ากูถูกกูตะแม่
บ่
จะก็ตอบว่าโอ้ยจะก็ตัวผู้แล้วจะเป็นผู้ชาย
บอกทีบอกบ่เดี๋ยวก่อน บอกมาหนึ่งไปหนึ่ง
อืมอืม
ไปหนึ่ง
บ่
ไปหนึ่งจะบอกทีมันบ่เข้าใจ เอ้าใส่หมวกตัวนี้บอกนำบ่เข้าใจ
อืม
เออ
เออมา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 หอดหอดตัวข่อยสว่างไอ้เนาะว่าตัวผู้เออน่า
อืม
เริ่ม
จะเป็นเออน่าจะเป็นตัวผู้
เจ้าก็ตัวผู้แล้วจะเป็น
โอ้ยบ่ได้เด้พี่สำเนียงบ่ได้นี่บ่เข้าใจแต่สำเนียงใส่หมวกถึง
ผู้ชาย
เออ
มันคืออยู่นี่
เออคืออยู่คืออยู่คือเดี๋ยวขายน่ะนะขายขายขนมตัดเบียดนะ
ใคร เบียร์เนาะ
เออขนมตับแตบ
วันนี้ได้สิเราต่อเลยนะ
อืม
แบบเพราะว่านะครับถ่ายอะไร
อืม
วันนี้เจ้าก็ว่าตัวผู้เนี่ยเจ้าเป็นผู้ชายตัวผู้จะได้กูก็มีไข่นี่นะ
เออ
วันนี้บัดเมื่อเฮือนเด้อครับ มันก็ก็ให้เมื่อเฮือนเจ้าคือเจ้าเล็กน้อยเนาะเจ้าก็ให้เมื่อเฮือนถึกตัวป่าเด้เป็นหยังคือให้มารู้โอ้ยบ่ให้จังไดเขานั่นให้ดำตัวเอาป่าเขาเบิดว่าซะ
อืม เออ เออ
ว่าเป็นหยังไงเขาตัว ตัวหั้นแหล้วของว่าเพิ่นหือขึ้นมาว่าตัวผู้ตัวเมียข่อยเห็นหำเพิ่นก็ว่าตัวผู้นั่นแหละ
อืม
อ้าวตอบคือบ่ถูกเพิ่นว่าจังได๋ซั่นแม่ถามของเพิ่นว่าอันตัวผู้จะได้คือมีไข่เขาก็ได้เสียป้าให้เพิ่นเบิ่งกูสิไปไอ้นี่เบิ่งบัดนี้หั้นนะผู้เป็นแม่นะ
อืม อืม
อืม
ผู้เป็นแม่ก็ได้นำไปไปสิไปแก้แค้นน่ะข่อยก็ต้องเอาป้าตัวนั้นมาเฮ็ดกินมานี่เนาะ
เออ อืม
เฮ็ดกินก็ต้องเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังนี่แหละเฮ็ดก็ต้องบัดสุกแล้วนะ
โอเค
เสียงมาปีงมาหยังเนาะทางนี้แม่กันไปเนาะ
แปลแปลน้ำเด้แปลอืม
เอาเลยวันนี้
เอาแม่
เออเว้าแล้วแล้ว
เอาแม่เอาแม่คนสิแปลแปลใบใบภาษาใบให้เอาคนสิฟังนำ
แม่มันไปยังมันนี่
เอาบ่เอาเอ้นั่นนี่คนสิแปลฟัง
แม่มันไปว่า
อืม
ไอ้ดำอ้าวเจ้าไปตัวปลาดูข่อยแม่นบ่ข่อยก็ว่าโอ้ยแม่นหั่นแหละของลูกเจ้าถ้วยบ่ถือข่อยก็เอาหั่นแหละเอาจังซี่ เจ้ามาถ้วยกับข่อยบ่ข่อยสิแก้แค้นแทนลูกข่อยนี่ ให้เจ้าถ้วยข่อยนี่ข่อยสิคันเจ้าถ้วยถือนี่ข่อยสิให้เงินเจ้า แต่คันเจ้าถ้วยบ่ถือนี่ข่อยจะเอาปลาให้เจ้าเบิดว่าซั่น
อืม
ทางนี้ก็ตกลงแล้วคือข่อยเนาะก็ตกลงเอาเอาก็เอาว่าซั่นเพิ่นก็ฮือสินขึ้นโดด
อืม
เห็นมันนะ
เดี๋ยว
นี่เพิ่นก็ถามว่าข่อยนี่ตัวผู้หรือตัวแม่เพิ่นว่า
อืม
ข่อยก็ว่าโอ้ก็เจ้าตัวแม่แหน่ของเจ้า เป็นผู้หญิงเขาว่าบ่แม่นมันว่าผิดตัวแม่จะได้ขึ้นมีหนวดเนาะ
โอ้
สุดท้ายเพิ่นก็ไปเอาปะปะปิของมืออะไรล่ะ
อืม
แบบล้างแค้นกันอืม
โอ้เข้าใจแล้วสนะ
จบ
ใช่ได้บ่
สิบแปดบวกอีกแล้วเรื่อง
เข้าใจแล้ว
บ่
จบบ่
บ่ท่านผู้ชม
ถ่ายถ่ายอยู่
ถ่ายทั้งหลังเด้
ถ่ายทางหลัง
อืม
เขามีวิธีเหรอ
จบแล้ว
จบเท่านั้น
เออจบแล้วโอ้
อ่าไป
อันนี้แม่มัน มันคลิปอีสังนี่ตัวนี้นี่
คลิปไปลงยามหมูยังลง
คลิป คลิปถ่ายไว้บล็อกบล็อกเกินบล็อก
แพ้แล้ว
โอ้สบายดีพบกับพวกเราเนาะ อ่ามื้อนี้เรามีสินค้านำเสนอเนาะเป็นสินค้าตัวใหม่เนาะ
แม่น
เปิดตัวใหม่เลยเนาะ เจลปลาแดกของจักเด้เนาะ
ของจากเด
เออ
ต้องมาลองซิมึงเนาะ
เป็นสินค้าตัวใหม่เนาะเฮาเฮ็ดเจลปลาแดกสำเร็จรูปเนาะโอ้ยต้องพริกพี่เนาะโอ้ยตับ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 
โอ้ยมาติมาติอืมอืมเบิ่งมันเหี่ยหน่อยหนึ่งอืมอืม
ถ้าว่าท่านต้องการซื้อเนาะ อ่า ทางติดต่อง่ายๆเนาะก็คือเบอร์โทรเนาะ 020 958 38066 เนาะแล้วก็เบอร์ 020 9747 2014นำปกเฮฮะเนาะ Facebook แล้วก็อดีตจักเด็ก Crazy เนาะแล้วก็ในในเพจก็มีเนาะตั้งในเป็นเพจก็ได้.